I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูปลาในกล่องโฟมที่ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผม อันนี้นะครับ แดงเบนที่ฟาร์มนะครับ เลี้ยงในกล่องโฟมโตในกล่องโฟม เพาะในกล่องโฟมนะครับ ตัวเมียเยอะมาก ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสายอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกบ่อนะครับ บ่อนี้จะเป็นไฮบริดนะครับผม ลูกปลา2 เดือนนะครับ ตัวส่วนมากจะเป็นตัวเมียเยอะมากครับผม เดี๋ยวเราไปดูบ่ออื่นนะครับ มีหลายบ่อมากเลย สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูแก้มเหลืองนะครับ ไซส์นี้แล้ว ใหญ่นะครับนี่ ส่วนมากหางโพคาวออกแล้วนะครับ สายนี้แทบจะไม่ค่อยมีแล้วครับ ตัวเมียเยอะมากครับผม เดี๋ยววันนี้เราดูกันคร่าวๆแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยว รอบหน้ามาติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม